มนุษย์น่ะถ้าเข้าใจตัวเองอ่ะมันก็จะเข้าใจทุกอย่างแต่ถ้ามันไม่เข้าใจตัวเอง มันก็จะไม่เข้าใจสักอย่าง มันเริ่มต้นจากการ เรียนรู้ชีวิต ถ้ามันเรียนรู้ชีวิตตัวเองยังไม่ได้ไปศึกษาวิชาอะไรก็ไม่เอามาใช้กับชีวิตไม่ได้อยู่ดีมันเหมือนกับคนที่ไม่รู้ขนาดของ กางเกงตัวเองแล้วก็ไปเดินซื้อกางเกงอะไร ซื้อมาก็ใส่ไม่ได้หลวมบ้างคับบ้าง สั้นบ้างยาวบ้างเล็กไปบ้าง แล้วมันเริ่มต้นจากเรียนรู้ตัวเองพระพุทธเจ้าก็สอนอยู่อัตตาหิอัตโนนาโถตนเป็นที่พึ่งของตน สมัยกูบวชใหม่ๆหนีพ่อแม่ไปบวช ไปนอน ประงาบประงาบอยู่ในวัดคลองเตยเพราะว่าไม่มีโยมอุปถากพระบวชใหม่ก็ไปบิณฑบาตก็ยังไม่เป็น ข้าวปลาอาหารก็ไม่มีใครส่ง2 วันไม่ได้บิณฑบาตหิวข้าวแสบท้อง
อืม
พระเณรเขาก็ไม่มีใครสนใจพระในกรุงเทพเขาไม่ค่อยมีใครดูดีดูดาย บวชแล้วก็บวชจบ ก็แยกย้ายกันกลับกุฏิต่างคนต่างทำมาหากินกันไปตามเหตุตามปัจจัยพระบวชใหม่ก็นอนแบบอยู่งั้น บวชใหม่ก็เป็นไข้ ให้สบายออกบิณฑบาตไม่ได้ ทั้งหิวทั้งโหยทั้ง ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อตัว หันไปมองพระพุทธรูป นอนมองพระพุทธรูป ได้ยินเสียงจะ พระพุทธรูปพูดให้ฟังว่าอัตตาหิอัตโนนาโถ ตนเป็นที่พึ่งของตน ตั้งแต่นั้นมากูก็ พึ่งตัวเองมาตลอด จะเรียนรู้จะศึกษาอะไรก็พึ่งตัวเอง ขวนขวายไขว่คว้าแสวงหาคำตอบจากตัวเอง นั่นแหละคือที่มาของ ปฐมบทแห่งการเริ่มต้น คำกล่าวที่ว่าเรียนรู้ชีวิต เราเรียนรู้ชีวิตเรารู้แล้วว่าเราต้องการอะไรเวลาจะศึกษามันก็จะแจ่มชัด คนสมัยนี้ไปเรียนส่งพ่อแม่ส่งให้เรียนครูบาอาจารย์สั่งให้เรียนให้เขียนให้อ่าน เรียนแล้วเขียนแล้วอ่านแล้วก็รู้ได้แต่เพียงว่า ให้มันผ่านไปแต่ไม่รู้ว่าชีวิตจะเอามาใช้กับอะไรจะมาใช้กับชีวิตยังไง คือเรียนแล้วเอามาใช้กับชีวิตไม่ได้ ก็เหมือนกับคนสมัยนี้ไปเรียนเลขไปเรียนแล้วก็มาใช้กับชีวิตไม่ได้เพราะว่าเราจะบวกลบคูณหารก็งัดเอาโทรศัพท์มากด เพราะคิดไม่ได้อะ เลขง่ายๆยังคิดไม่ได้ อันนี้จะเรียนอะไรจะรู้อะไรก็ต้องถามว่าเราเข้าใจตัวเองหรือยังแล้วเราจะเอาสิ่งที่เราไปรู้ไปเรียนมาใช้กับชีวิตเราได้อย่างไร ทุกครั้งที่กูจะเรียนรู้กูจะศึกษากูจะอ่านตำรับตำรากูจะรู้วิชาการกูต้องถามตัวเองว่ากูจะเอามาใช้กับอะไร ถ้ากูเอามาใช้ไม่ได้ ประโยชน์อันใดกูจะเอาขยะเข้ามา มีคำกล่าวที่ว่ารู้ไว้ใช่ว่าใส่บาแบกหามเมื่อ มันเป็นคำกล่าวของคนที่มองไม่เห็นคุณค่าชีวิต แต่ไปเห็นคุณค่าของความรู้ที่อยู่นอกกาย เขาจึงมีคำกล่าวต่อมาว่ารู้มากยากนาน คนรู้น้อยเลยพลอยรำคาญ ไม่งั้นจะเรียนอะไรจะรู้อะไรก็ต้องถามว่าเราเอามาใช้กับชีวิตได้ไหม ถ้ามาใช้ไม่ได้เอาแต่แค่ รู้ไว้เฉยๆ ถึงเวลามันก็กลายเป็นขยะพอเวลาจะปฏิบัติธรรมเอาละทีนี้มันตีกันละ
อืม
เราจะเอามา
ไม่รู้จะเอาอันไหนมันอืมครับครับ
เราจะเอามาใช้จริงๆเอ๊ะพุทโธดีหรือว่ายุบหนอพองหนอดีเอ๊ะสัมมาอรหังดีกว่าวะ
อืม
นะมะพะทะก็น่าจะดีนะ สรุปแล้วไม่ได้เลยหมดไปแล้ววันหนึ่ง
อืม
อาจารย์เยอะเกิน วิชาเยอะเกิน จึงมีบทสโลกบทต่อมา ว่าอะไรนะโอ้พูดมาถึงขนาดนี้ยังไม่รู้เลยจะหยิบบทสโลกบทไหนมาสรุป
รู้จริงไม่ต้องจำทำได้มีประโยชน์ครับ
รู้จริงไม่ต้องอ่า
อัน
ว่าแล้วเห็นไหมมันยังไม่รู้เลยมันฟังเพื่ออะไรเนี่ย
อืม
ฟังมาตั้งนานยังไม่รู้เลยว่าฟังเพื่ออะไรนี่คือตัวอย่างของความที่ไม่รู้จักตัวเอง
อืม
เอามาย่อยไม่ได้ในสิ่งที่ฟัง เราก็มาสรุป มาประมวลผลไม่ได้ อย่างนี้เขาเรียกว่า ไม่รู้จักตัวเองแล้วพอฟังแล้วมันก็เอามาประมวลผลไม่ได้เพราะมีปัญหาตามมาก็เลยไม่สามารถเอาสิ่งที่รู้มาประมวลผลแล้วก็นำมาซึ่งกลายเป็นคำตอบไม่ได้ ที่จริงแล้วมันก็อยู่ ในปฏิสัมภิทาสี่ข้อที่สี่ข้อสุดท้าย ว่า ปฏิภาณปฏิสัมภิทาแหละ เพราะมันเริ่มต้นจากอะไรมันเริ่มต้นจาก กายไม่รวมใจไง พอกายไม่รวมใจเวลาฟังมันก็ไม่ใส่ใจ พอไม่ใส่ใจแล้วอะไรจะตามมา ไม่ใส่ใจไม่สนใจ แล้วเห็นปัญหาก็ขยะแขยงหรือ พอเจอปัญหาก็ไม่สนใจที่จะเข้าไปเรียนรู้ศึกษา แล้วก็สุดท้ายก็ไม่คิดไม่วิเคราะห์ไม่แยกแยะ แต่บางคนก็อาจจะคิดวิเคราะห์แยกแยะแต่เผลอไผลไพร่ไปในเรื่องอื่นเพราะรู้ไม่เยอะไง ไม่ตั้งมั่นสรุปแล้วก็กลับย้อนกลับมาตรงที่เดิมว่ากายไม่รวมใจ
ครับ
แต่ขณะที่ฟังกายรวมใจ ใส่ใจตั้งมั่น ขยันไม่กลัวปัญหาคิดวิเคราะห์แยกแยะชัดเจน มันก็จะประมวลผลออกมาได้เลยว่าโอ้อันนี้มันจะต้องเข้าข้อต่อนี้อันนี้เฟืองอันนี้มันจะต้องตรงกับเฟืองอันนั้น ชัดเจน ถ้ายังเชื่อกฎของกรรมว่ากรรมมันเป็นสมบัติของมนุษย์เราปฏิเสธกรรมไม่ได้กระบวนการคิดวิเคราะห์แยกแยะ กายรวมใจ ใส่ใจ ตั้งมั่น เหล่านี้เป็นกรรมทั้งนั้น ฉะนั้นปฏิสัมภิทาสี่ไม่ใช่เกิดจากว่าต้องเป็นอรหันต์แล้วจึงจะได้เลยไม่ใช่ถ้ามึงไม่ฝึกออกมาต่อให้มึงเป็นอรหันต์100 ครั้งมึงก็ไม่ได้ที่พระอรหันต์ทั้งหลายท่านได้ปฏิสัมภิทาสี่บางองค์ก็ไม่ได้ถามว่าทำไมบางองค์ถึงไม่ได้ทั้งที่เป็นอรหันต์ก็เพราะไม่ได้ฝึกมา ไม่ได้สั่งสมอบรมมาไม่ได้พอกพูน ประสบการณ์มาพูดได้ง่ายก็เรียกว่าไม่เป็นไปคือไม่ได้ทำกรรมแบบนี้มา ไม่อย่าไปมองว่าเป็นอรหันต์แล้วต้องมีปัญญาแตกฉานได้ทั้งหมด เป็นอรหันต์แล้วต้องมีปฏิสัมภิทา สี่ทั้งหมดไม่ใช่ แต่พระโพธิสัตว์ไม่ได้ คนที่จะมาเป็นพระโพธิสัตว์ถ้า ไม่รู้จักปฏิสัมภิทาสี่ไม่รู้จักอัตถปฏิสัมภิทาไม่รู้จักธรรมะปฏิสัมภิทาไม่รู้จักนิรุตปฏิสัมภิทาไม่รู้จักปฏิภาณปฏิสัมภิทา เป็นไม่ได้ไม่มีคุณสมบัติพอ อย่างนี้จะไปสอนใครได้ ปฏิสัมภิทานี่มันเป็นคุณสมบัติของครู คนที่จะเป็นครูต้องมี แล้วมันก็เป็นคุณสมบัติของบัณฑิตปราชญ์ คนผู้เจริญ เป็นฝ่ายกุศล ต้องสั่งสมอบรมอยู่เนืองๆต่อเนื่อง เสมอๆ คนสมัยนี้ เอาอารมณ์เป็นที่ตั้ง เวลาจะภาวนาก็ภาวนาโดยอารมณ์ คือถ้าจะทำดีก็ทำเพราะมีอารมณ์ ถ้าไม่มีอารมณ์กูก็ไม่ทำประมาณนั้น อย่างนี้ก็เรียกว่า
อืม
ภาวนาโดยอารมณ์
ครับ
ถ้าไม่มีอารมณ์ก็ไม่ทำ มีชีวิตอยู่ที่ปล่อยเป็นไปตามอารมณ์ ไม่สม่ำเสมอ อย่างที่บอกเคยสอนเคยบอกไปแล้วว่า ถ้าดี แวบแวบดีประเดี๋ยวประดาว นานๆทำที อย่างนั้นเขายังไม่เรียกว่าคนดี คนที่มันจะดีมันต้องดีทีๆดีต่อเนื่องดี ทุกขณะดีตลอดเวลา อย่างนั้นแหละเขาเรียกว่าคนดีห่างไกลความอัปรี เหมือนกัน การฝึกปรือสั่งสมอบรมทุกอย่าง มันไม่ใช่ครั้งเดียวจบน้ำหยด ติ๋งเดียวมันจะเต็มตุ่มเป็นไปไม่ได้ ปฏิสัมภิทาญาณทั้งสี่มันก็จะเกิดขึ้นกับคน ทั่วไปถามว่าเกิดได้ไหมเกิดได้สั่งสมอบรมไปเรื่อยๆเรื่อยๆวันหนึ่งข้างหน้าบารมีมันเต็มเดี๋ยวมันก็เกิด คำว่าบารมีเต็มก็คือเมื่อหลุดพ้น ภพชาติสุดท้ายเดี๋ยวสิ่งที่สั่งสมไว้มันก็แสดงตนออกมา กลายเป็นผู้มีคุณสมบัติสมบูรณ์ เงินปฏิสัมภิทาสี่เนี่ยถ้า เปรียบเป็นชาวบ้านฆราวาสก็ รวยและฉลาด กับผู้ไม่มีปฏิสัมภิทาก็คือรวยแล้วโง่ เดี๋ยวนี้มีเยอะรวยแล้วโง่โดนเขาหลอกง่าย กูนี่ไม่ใช่คนรวย แต่ต้องไม่โง่